เลยอย่ารอสาเฝ้าป้าเมียมา เด้อ อาย เย้เย้
ขอบคุณเด้อ นี่ถ้าแม่จะเดินมาขนาดนี้แม่ก็ไปนั่งตักมือกองเลยสิแม่ไปสิ
เขาไม่ได้เมาเขาแค่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
เออเนี่ยอีกนิดเดียวพี่ใจเย็น พี่เขาใช้น้ำหอมกลิ่นละมุดเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยใช้น้ำหอมเจนนี่ลิลลี่หรือเปล่า
อ๋อโอเค โอ้โห
ไม่บอกก็รู้
อยากข่าวทักแชท
มีใครอยากฟังเพลงอีกไหมจ๊ะ
นี่มีนักร้องผู้ชายนะ
ใครเอ่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ใครจ๊ะ
เป็นนักร้องในสังกัด
สังกัดค่ายไหนพี่
ตัวอยู่ใส
ค่ายนเรศวร อ๋อเงียบเลยทีนี้ทุกคนก็มองเราอยู่นะ
อยากอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
ขอเพลงมาได้หนึ่งเพลงค่ะ
เพราะตั้งแต่สิบโมงเช้าเลยค่ะจนถึงตอนนี้
อะไรนะแม่เดินไปหาก่อน ขอเพลงอะไรนะคะ ดูจินหรือเปล่า
ชงยางแบด
เอาเพลงอะไร
แชทอย่างบ่อย
ชื่อเพลงว่ากำลังนึกมีไหม
รถ อีซูซุนะคะสามทอผู้เท่ารอจุฬานะคะสี่เก้าแปดสองนะคะสามทอผู้เท่ารอจุฬาสี่เก้าแปดสองขยับรถให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าอยากถ่ายรูปกับผัวน้อง
ยังไงผัวน้อง หนูอยู่แล้วเอ้ย ยังไงผัวน้องก็ไม่เอาพี่อยู่แล้ว
เขาอาจจะเอาก็ได้พี่ลองดูดิไป
เขาอยากลองของแปลกหรือเปล่า เฮ้ย
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาพี่เอ้ย
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องเจนกับพี่ไปคุยที่ฝั่งซ้ายมืออยู่ตรงข้างๆนี้เนาะทุกคนจะฟังเพลงกันเนาะไม่งั้นก็แลกไลน์กันแล้วก็คุยกันเนาะ แบบเหมือนเพื่อนซีกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขากินเหล้าขาวสนุกกินเหล้าถูอะไรวะเนี่ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยยะ
ขอบคุณพี่ผมสีเขียวสวยๆสุดคนนี้นี่คือไฮโซแห่งเมืองลำลูกกาจริงๆเลยนะคะขอบคุณนะคะให้มาร้อยหนึ่งนี่ไฮโซเลยถ้าเกิดใครให้มากกว่าร้อยนี่ซุปเปอร์ไฮโซเลยนะคะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น้องใส่แบงค์ยี่สิบหกใบ
เมื่อกี้คือคนกำลังจะรวยไงพี่ยี่สิบอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวร้องเพลงกันดีกว่า เพลงอะไรดีครับพี่ <laughs> พึ่งนักดนตรีแล้ว เราร้องกันหมดอัลบั้มประเทศไทยเลยนะคะตอนนี้ สาวขยี้ใจมันไม่มีอะดิ มันมีแต่สวยขยี้ใจ เออ เพลงนี้เพราะ ขอบคุณนะคะ นี่ไฮโซลำลูกกาอีกท่านหนึ่งนะคะ ดูหน้าก็รู้ว่านี่คือโง่เฮงแห่งคนรวยนะคะ มีอีกไหมคะ ใครอยากเป็นไฮโซนะคะเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ ช่วยกันช่วยกันพี่นะ
วันนี้นะคะเราก็ อาศัยวงของพี่ก้องห้วยไร่นะคะ
ค่ะ
เล่นตั้งแต่สิบโมงเช้าค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่ๆนักดนตรีได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สนใจคนไหนสามารถสแกนสอบถามกันได้นะคะ ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ปกติพี่ๆเขาทำงานบาร์โฮสนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นอาอาชีพเสริม
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ออกไป ของใครใครคนหนึ่ง คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ หากไปดี ไม่รักรักจงมันคงแน่นอนหากใครคลองจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริง เถิดนาฉันเมาใจเพียงเธอ คอยพบเธอละเมอ หากวันนี้ เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิต อยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายไม่คลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา ขอบคุณทุกๆคนนะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะเศรษฐีลำลูกกาอีกท่านหนึ่ง หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิต อยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกจากใจ ฝากใจไม่คลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะจากมิตรรักแฟนเพลง